พ่อแหละชอบ ท่านไม่ได้อะไรกับเรามากคือท่านสอนแล้วก็บอกตามจริง เรื่องของท่านเจออะไรท่านก็พูดตามตรงตามจริงให้เราฟัง แต่ไม่ได้มาพูดเพื่อให้เราเห็นอกเห็นใจในท่านหรอกนะ แต่พูดต้องการให้เราเนี่ย ได้รู้ว่าเราเกิดมาเนี่ยมันหนีเรื่องแบบนี้ไม่พ้น หนีกันไม่พ้นใช่ไหมล่ะ ที่ระลึกนะ เนี่ยปฏิปทาเป็นอย่างนั้น เราเนี่ยคือโชคดีที่มาเจอปฏิปทาของครูบาอาจารย์อย่างนี้นะ มันตรงจริตนิสัยเราไง คือกล้ารับกล้าเผชิญ ไม่ได้กลัวความจริงมันจะเกิดอะไร จริงว่าตามจริงนะ ดีก็ว่าดีเลวแล้วก็ยอมรับความเลวเราไม่ได้ปฏิเสธความเลวของเราใช่ไหม แล้วว่าเราเลวแล้วก็ว่าเลวเขาว่าเราเลวแต่เราเลวจริงแล้วก็ยอมรับ แต่เขาว่าเราเลวเราไม่ได้เลวเราก็ไม่ยอมรับนับถือในสิ่งที่เขาพูดแต่เราก็ไม่ปฏิเสธในสิ่งที่เขาคิด เราจะไปปฏิเสธเขาทำไมให้เราเหนื่อยใจเราล่ะ เราปล่อยให้เขาคิดเขาพูดของเขาไปโดยชอบธรรมว่างั้น แต่เราไม่ชอบธรรม หนูมาลูก ให้อาจารย์เองแม่เอง รับไปลูก พระมักจะสอนเราเสมอไงเวลาในปกิณกะธรรมเนี่ยท่านจะยกเรื่องเราท่านไปเจอคนเขาด่าว่าท่าน อย่างเงี้ยใส่ร้ายป้ายสีท่านอะไรต่อท่านเยอะ เราก็ฟัง ท่านก็เอามาพูดให้เราฟังจดหมายบ้างอะไรบ้าง ไปที่ไหนก็เขาก็ว่าท่านไปจะไปยึดเขาบ้างอะไรก็บ้างก็มีใช่ไหมล่ะมันมีมากเรื่อง หลายๆเรื่อง แล้วก็ฟังท่านไม่ได้มาพูดให้เราเพื่อให้เราไปติคนอื่นเขานี่ ท่านพูดที่จะบอกว่าพ่อคิดอะไร พ่อทำใจยังไง แล้วลูกแต่ถ้าเจอแบบนี้จะคิดอะไร คิดได้ไหมลูกอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่เจอแบบนี้เธอจะคิดยังไงล่ะเธอจะไปด่าเขาตอบไหมเธอจะเกลียดจะโกรธเขาตอบไหมล่ะหรือเธอจะรู้สึกสงสารเวทนาเขาไหมล่ะ อย่างนี้เราก็สงสารว่าเขาจะขี้ไม่ออกเขาจะเน่าเสีย ไส้จะเน่าทำนองนั้นจิตใจนะมันจะเสียไปนะตายไปมันจะไม่ได้ไปสวรรค์นะสิ เพราะว่ามันหมกแต่ของเน่าๆจิตมันก็ต้องมีโอกาสใช่ไหมล่ะ ก็เรียกคนเราบริภาคหรือว่าตำหนิติเตียนบุคคลที่ไม่ได้ตำหนิตอบ หรือว่าเกลียดโกรธบุคคลที่เขาไม่ได้เกลียดโกรธตอบอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นผลร้ายกับคนที่เป็น ผู้ที่เก็บรักษาของไม่ดีเอาไว้ อันนี้มันตรงตามคติที่พระพุทธเจ้าสอนเรากันมาใช่ไหมล่ะ เราก็จำ ไว้ว่าอะไรไม่ดีเราก็ไม่เก็บไว้ ของใครเชื่อจะมองเราไม่ดีแต่เราไม่ได้ทำอย่างที่เขาพูดเราก็ไม่เห็นจะต้องไปกังวลกับสิ่งที่เขาพูดทำไมล่ะ ก็เป็นเรื่องของเขาคิดไปเองนะคิดได้คิดไป ว่าแบบนี้ แต่เราก็ยืนหยัดของเราอยู่อย่างนี้ ฉันอยู่ที่นี่มาตั้ง11 ปีแล้ว เรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ฉันได้ยินได้ฟัง แทบจะทุกวัน ใช่ว่าทุกวันเลยดีกว่า ไม่ได้แอบฟังมันได้ยิน มันลอยมาตามลม แต่ฉันก็ชอบใจนะ คือคนเขาไม่ ยินดีกับเราเราก็สบาย มันทำให้เรานั่งนอนสบาย อยู่ของเราก็สบายด้วยไม่มีคนกวนใจเราใช่ไหมล่ะ แต่คนก็มายินดีกับเราเราก็ไม่สบายอย่างนี้เหนื่อยจะตายเนี่ย แต่จะนั่งนอนสบายใช่ไหมล่ะ ก็ไม่สบายสิ แต่เราพูดไปก็เพียงต้องการ ให้เราคิดถึงสิ่งที่หลวงพ่อท่านเป็นนะ เราเนี่ยเป็นเศษเสี้ยวเป็นแค่ส่วนเล็กๆในแวดวงของ โลกที่เขามีโลกธรรมเป็นเครื่องประคองจิตใจของสัตว์ทั้งหลายให้อยู่กันได้โดยการชมบ้างด่าบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างใช่ไหมล่ะ มีลาภบ้างเสื่อมลาภบ้างให้ยศถายศกันบ้างทำลายยศถาบรรดาศักดิ์กันบ้างอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติ เวลาที่เราอยู่เราก็ไม่ได้อยู่เพราะความต้องอดทนต่อ การชอบใจของคนหรือว่าความไม่ชอบใจของคนเขา เราก็อยู่เพราะเราต้องการพ้นไปจากการเป็นมนุษย์คือไม่ต้องการเกิดแล้วนะหมอนะ ทุกวันนี้ลมหายใจเราเข้าออกเราก็จ้องมองแต่ว่าเมื่อไหร่ประตูนิพพานจะเปิด แต่เปิดเมื่อไหร่ก็โดดเข้าเลย <laughs> ตอนนี้ยังไม่ยอมเปิดเลยหมอ <laughs> ไปยืนริมๆนี่ ทางเข้าอยู่เลย คือถ้ายังไม่รับเราก็คงไปไม่ได้ เราก็ต้องรอเวลา ไอ้ระหว่างรอเวลาเราก็ต้องอดทนต่อสิ่งที่เราไม่ชอบ ใครจะชอบกินเธอชอบนั่งกินไหมล่ะ กินก็ไม่ชอบกินเพราะมันยากกินก็ยากนอนก็ลำบากจะเดินเหินก็ลำบากจะทำอะไรก็ไม่เห็นมันจะเบาตัวมันหนักใจหนักกายนะหมอนะ มันหนัก กินเสียเวลาเธอรู้ไหมว่าอย่างเธอทำอาหารกินเองเธอจะรู้สึกถึงว่าการกินมันยากลำบาก แต่เราไม่ได้เป็นคนทำอาหารกินเองเธอก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่เพราะว่าเธอจ่ายสตังค์เธอก็ได้มาถ้าเธอกลับไปบ้านปุ๊บเขาก็เอาอาหารมาวางให้เธอกินเลย กินเสร็จเธอก็ไม่ต้องทำอะไรเขาเก็บจานเธอไปล้างเสร็จเรียบร้อยสับไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าเธอทำทุกอย่างล่ะ ตั้งแต่ต้นยันปลายล่ะ เธอว่ากินจะสนุกไหมล่ะกินไม่สนุกหรอก อาหารมันถูกลิ้นไม่ถูกลิ้นบ้างชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างมันก็จะทำให้เรา เหนื่อยกับเรื่องการกินซะส่วนใหญ่นะไอ้เรื่องกินเข้าไปแล้วกันแล้วกันไปแต่ไอ้ก่อนจะกินโอ้โหเรื่องมันเยอะ ถึงเวลากินแป๊บเดียว ใช้เวลากินไม่มากนะแต่ก่อนกินกับหลังกินเนี่ยเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง แล้ววันหนึ่งเราเดี๋ยวมันหิวอีกแล้ว เดี๋ยวก็หิวอีกแล้ว เธอชอบใจไหมล่ะ เธอก็ไม่ชอบ เราก็เบื่อ คือเราต้องอดทนอยู่กับ ไอ้ชีวิตที่มันเป็นอย่างนี้ มันมีธรรมอยู่สองประการ ว่า ธรรมที่ไม่ต้องละ กับธรรมที่ควรละ หมอ รู้จักไหมล่ะ ธรรมที่เราไม่ต้องละ เขาเรียกว่าธรรมที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเองอันนี้ไม่ต้องละ มันมีกฎของมันคืออนิจจังเราไม่ต้องละ ธรรมที่ทำให้เราเป็นทุกข์ก็ไม่ต้องละ เพราะว่าอย่างนี้เธอทำใจไม่ยึดถือ ร่างกายของเธอว่าเป็นของเธอแต่เธอยังไม่ตายเธอทุกข์มา ทุกข์ มันเป็นความทุกข์อยู่แล้วเราไม่ต้องคิดละก็ได้ จะละมันทำไมเพราะมันยังไงก็อยู่กับความทุกข์มันยังไม่ตาย อ๋อนะ ความเสื่อมไปความสลายตัวไปในสิ่งที่มันเคยตั้งอยู่มันก็ต้องเสื่อมโทรมสลายหายไปใช่ไหมก็เป็นอนัตตาไป นั้นธรรมที่ไม่ต้องจำเป็นต้องไปละมันเลยคือธรรมที่มันเกิดเกิดดับดับอันนี้ไม่ต้องคิดละเสียเวลา แต่ธรรมที่เราต้องละคือนิวรณ์ ในใจหมอเนี่ยต้องละ อันนี้เราต้องละ ส่วนโลกที่มันดำเนินของมันได้ปกติเราไม่ต้องละร่างกายเรานี่ยังไงก็แก่ไม่ต้องละความแก่ ยังไงก็แก่ แน่แน่ ร่างกายยังไงก็หิวเราก็ละความหิวไม่ได้เราก็ต้องยอมรับความหิวใช่ไหมล่ะร่างกายต้องเหน็ดเหนื่อยทำให้เราเดินเหินลำบากหนักเราก็ยอมรับสิ่งที่เป็นภาระที่หนักอันนี้ไม่ต้องละ ละไม่ได้ ยอมรับนับถืออย่างเดียว นั้นธรรมประเภทนี้ให้ยอมรับนับถือเป็นธรรมดาไม่ต้องคิดละไม่สำเร็จ ไปละกิเลสตัณหาเราดีกว่า อันนั้นเป็นธรรมที่ควรละ หมอละหมดไปถึงไหนแล้วล่ะ
ก็ ตั้งแต่เจอหลวงพี่เขาบอกว่าให้ผมละนิวรณ์ห้าให้ละเอียด ก็ทำอยู่ตลอดเวลานะครับ ได้มั่งไม่ละ
ทีละเล็กนะ
อย่างนั้นก็ มันน้อยลงบ้างเปล่าแล้วครับ
นะทีนี้ต้องเอากิโลมาหน่อย ให้ช่างกิโลกันหน่อย วัฒนานะจ๊ะแข็งแรงนะทีละเล็กเนี่ย ฝากลูกฝากหลานเนี่ย นิวรณ์5ประการเนี่ยอันนี้เราต้องละเพราะมันมีอยู่กับเรากวนใจเราตลอด ถ้าไม่ละแล้วยุ่งมันไม่ดับไปเองง่ายๆหรอกนะ มันจะอยู่ในใจเราตลอดเวลา มันไม่หาย มันไม่เหมือน สิ่งที่เป็นกฎธรรมดา ยังไงเสียมันก็ดับเองหายเอง มันไม่อยู่กับเราหรอก แต่ตัวนิวรณ์ที่มันทำให้เราลังเลสงสัยในสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่ ไม่หาย มันลังเลก็ลังเลอยู่อย่างนั้นแหละ แต่มันยังคิดไม่จบไม่เลิกไม่เลิกคิดฟุ้งซ่านมันก็ยังวนกลับมาคิดอยู่นั่นแหละ กี่ปีกี่ชาติมันก็กลับมาคิดของมันนั่นแหละ เหมือนเรื่องของฉัน เรามาอยู่ในใจของเขาแล้วมันไม่เลิกหรอกมันฟุ้งอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็ได้นิวรณ์ใช่ไหมล่ะมีปฏิฆะ มันกวนเข้าไปในใจ มันก็เอาออกไม่ได้เพราะเดี๋ยวก็นึกเดี๋ยวก็คิด มีเรื่องกระทบเราอีกก็คิดอีกนึกอีก นี่เป็นนิวรณ์ เรียกว่าคนไม่เห็นธรรม นี่ธรรมในธรรม มันมีใน สติมหาสติปัฏฐาน ตัวนิวรณ์มันคือธรรมอย่างหนึ่งที่ควรละ เราต้องเห็นมันว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นเดือดร้อน ที่เราเล็กนะโยมนะ มองเห็นหน้าเห็นตาไหมล่ะ นิวรณ์หน้ามันจะแก่ ผมจะงอก อย่างนั้น ยิ่งอายุเยอะฟุ้งง่าย
แต่6 เดือนนี้ผมว่าผม ชมตัวเองว่าผมดีขึ้นเยอะตั้งแต่มาฟังธรรมะ ให้ วิจิกิจฉาเนี่ยครับ ตัวนี้ หลุดไปเยอะเลยครับ
นิวรณ์เป็นเรื่องที่น่าศึกษาน่าคิดน่าเอามาทบทวน ในที่อยู่ในจิตของเราบ่อยๆดูแล้วเธออาจจะรู้สึกมันยากเพราะมันมีตั้ง5ตัว มีทั้งความพอใจในรูปความพอใจในเสียงความพอใจในกลิ่นในรสใช่ไหมล่ะความพอใจในความสัมผัสไหนจะเรื่องที่เราไม่พอใจในรูปไม่พอใจในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสมันยังมี ไหนจะเราจะ มีความพลั้งเผลอหลงลืมสติเราก็ง่ายอาการง่วงเหงาหานอนนะหรือว่าอาการที่เราอ่อนเปลี้ยเพลียใจเรามันก็พาเผลอได้ อย่างเงี้ยไหนจะความคิดที่มันหาจุดจบไม่ได้ อย่างเงี้ยมันไม่มีมรณาเข้ามาควบ มันก็ฟุ้งเรื่อยไป ไหนจะลังเลสงสัยในสิ่งที่เราทำความดีอยู่ล่ะ ไม่เลิกสงสัยล่ะ มันก็กวนจิตใจของเราเรื่อยไปยาก คนที่จะนิวรณ์ไม่มีแล้วคือพระอรหันต์เท่านั้นนะ ถึงจะไม่มีนิวรณ์ นอกนั้นเนี่ย ไม่มีใครที่จะละนิวรณ์ได้ขาด ละได้ชั่วคราวละสองข้อแรกได้ก็เป็นพระอนาคามี อันนี้ขาด ไม่กลับมากวนใจอีกใช่ไหมล่ะ แต่เรายังไม่ถึงพระอนาคามีเราก็ละนิวรณ์เรื่องพอใจในรูปหรือว่าความไม่พอใจเกิดปฏิฆะเรายังละไม่ขาด มันจะเก็บไว้ในใจเราเรื่อยไป อย่างนี้ วัฒนานะโยมนะแข็งแรงนะจ๊ะ ไปนิพพานง่ายๆกันนะ พวกเธอส่วนใหญ่พอใจในรูปไหมล่ะ ทำไมต้องโกหกกันแล้ว พอใจก็บอกว่าพอใจ แข็งแรงนะจ๊ะ พัฒนาด้วยนะ ไอ้คำว่าพอใจในรูปเนี่ย บางคนเขาก็ตีความหมายในเรื่องของรูปที่ตาเห็น ร่างกายของเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีใช่ไหมล่ะเขามองแต่ฉันไม่มองอย่างนั้นหรอก ฉันมองว่าความพอใจในรูปคือเราพอใจในความสุขของการมีรูป มีรูปไม่ใช่มีลูก
คนละประเด็นเลยนะครับ ฟังผิดคนละประเด็นเลยนะ
ไม่ได้หมายความว่าเราไปพอใจรูปคนอื่นเขาพอใจนั่นดีไอ้นี่สวย ไอ้งั้นมันเป็นเรื่องธรรมดา มันพอใจได้เดี๋ยวมันก็ไม่พอใจได้มันจะเป็นของที่คลายตัวง่าย หมอ ถ้าภรรยาของหมอถ้าย้อนไปเมื่อสัก30-40 ปีที่แล้วก็หมอก็พอใจไหมล่ะ เดี๋ยวนี้พอใจเหมือนเดิมไหมล่ะ พอใจในรูปเหมือนเดิมไหม
มาแล้วครับไม่มาแล้วครับ
ไม่มาแล้วครับ คือมันก็หยุดความพอใจในรูปได้ พอเราแก่มากเข้ามากเข้านะเรื่องอย่างนี้มันก็ไม่มีความหมาย นะ แต่พอใจเรื่องมีรูปเป็นสุข การมีรูปแล้วทำให้เราเป็นสุข อันนี้เธอจะละมันยังไง
ทำให้เราต้องมาเกิด
อย่างเธอพอใจเธอมีรูปของเธอเนี่ยเธอจะเป็นยังไงเธอก็ยังดีเว้ยมันยังพอให้เรา ได้ทำนู่นทำนี่ได้ว่าเฮ้ย พอใจไหมล่ะก็ถือพอใจเพราะมันทำให้เธอเป็นสุขอยู่ไง <laughs> อันนี้แหละ มันเป็นกามราคะ เธอยังไม่ได้เห็นว่าร่างกายนี้เป็นของ ที่ทำร้ายเราทำลายความสุขของเรา เธอยังมองว่าร่างกายมันยังมีส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่มันยังทำให้เรานั้นเกิดความสุขได้หาความสุขได้จากการมีร่างกาย ไม่จำเป็นจะต้องไปหมกมุ่นในเรื่องของกามคุณนะ แต่ว่าเราได้ใช้มันไง ใช้มันทำนั่นดีใช้ทำนู่นดีเนี่ยมันยังทำให้เราได้ทำนะ ก็เราพอใจมัน แต่ถ้าเราไม่พอใจมันเลยแม้แต่เสี้ยวหนึ่งแล้วก็ไม่อยากใช้มันเลย ไม่อยากมีมันอยู่เลยไม่ต้องการให้มันอยู่แม้แต่ลมหายใจแม้แต่เสี้ยวเดียวก็ไม่อยากให้มีลมประคองมันเลย เลยอยากให้มันดับไปเสียเดี๋ยวนี้เลย อย่างนี้มันสิ้นความพอใจไหมล่ะเพราะว่ามันเป็นตัวทุกข์ มันไม่มี มุมใดมุมหนึ่งที่เรามองแล้วยังรู้สึกพอใจว่าเป็นสุข อย่างนี้นิวรณ์ <laughs> เอาให้ละเอียดเลยหมอนะ ไหนๆก็เอาเละไปเลยก็ได้ <laughs> คือมันคิดถ้าเราคิดแค่ปกติที่คนอื่นเขาคิดมันก็เป็นของไม่ยาก เพราะเขามองขนาดไหนเราก็คิดขนาดเขา ความเข้าใจมันก็ไม่ไปไหน แต่เราต้องคิดมุมมองว่าไอ้ความว่าพอใจมันเราต้องมีความรู้สึกที่ได้รับจากมันคือต้องมีความสุขสิ มันจะพอใจเฉยๆยังไงพอใจเฉยๆแล้วมันไม่สุขมันจะเกิดโทษอะไร อ่ะ เธอลองพิจารณาเธอมองเอาสวยดีสวยดีแล้วเธอไม่ได้เห็นมันเป็นความสุขมันมีความหมายไหมล่ะ ไม่มีก็สักแต่ว่าแล้ว สักแต่ว่าเห็น เหมือนลิ้นของเรารับรสอร่อย เราพอใจรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มรสเผ็ดอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ติดความสุขจากการที่รู้รสหวานรสเปรี้ยวรสเค็มรสเผ็ดไอ้การที่เราพอใจในรสชาติที่มันเกิดเกิดดับดับ มันมีโทษอะไร มันไม่สร้างโทษอะไรกับใจหรอกนะ ไม่งั้นนะพระอรหันต์เนี่ยโอ้ยหนูเอามะนาวกูหน่อยว่า อ่อนเปรี้ยวไปนิดไม่อร่อย ทำไมแล้วพระอรหันต์ไปขอทำไมแหละงั้นแล้วก็ ถ้าลิ้นของท่านมันจะเป็นแบบจระเข้ซะแล้ว กินอะไรไม่รู้รสรู้ชาติอย่างนั้นเลยไง มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าท่านไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ท่านกินเข้าไปเนี่ย มันคือความสุขคือการมีร่างกายมันจะมีความสุข ถ้าร่างกายมันมีความสุขท่านก็ต้องกินให้มันวนพีกินให้มันผ่องใสกินให้มันมีกำลังวังชากินให้มันเกิดประโยชน์จะได้ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นใช่ไหมล่ะอันนี้คือเราพอใจว่าพอใจในการมีร่างกายมีรูป ก็ต้องพยายามสรรหาสิ่งที่มันเป็นอาหารการบริโภคยูกยาทุกอย่างเพื่อจะให้มันดีไง ดีเพื่อเราจะได้ใช้ประโยชน์มันต่อใช่ไหมอย่างนี้เขาเรียกว่าเรามีความสุขจากการมีมัน เราก็จึงประคองประคบประหงมมันอย่างดีอันนี้ก็เรียกว่าพอใจในรูป เป็นอย่างนี้หมอแต่ถ้าเราแค่รู้สึกไอ้รูปร่างหน้าตามันดูดีไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ว่า ก็แค่นั้น มันไม่ได้เกิดความสุขจากการที่เราเห็น ไม่ได้มีความสุขจากการที่เรารับรสไม่ได้มีความสุขจากการกระทบกลิ่นมันไม่ได้มีความสุขจากการสัมผัสไม่ได้เกิดความสุขจากสิ่งนี้เลย มันธรรมดาที่มันมี อะไรว่าสิ่งที่กระทบเป็นธรรมดาแล้วมันก็จบไป ไม่ได้ทำให้ใจของเราอยากเกิดสักนิด อยากมีมันแม้เสี้ยววินาทีเดียวก็ไม่มี เราเกลียดมันจะตายไป เมื่อมันเกลียดมันจะตายไปแล้วบอกเอ้ยหนูเว้ยเอามะนาวกูหน่อยว่าอ่อนเปรี้ยว มันเกลียดยังไงหมอ เกลียดแบบนี้เกลียดยังไง เกลียดยังอยากเปรี้ยวอยู่เลยเกลียดไง ก็ไม่ได้หมายเอาว่าการเกลียดคือการไม่กระทำอะไร เกลียดหมายความว่าเราไม่มีความสุขกับมัน ต่างหาก มันไม่ใช่ความสุขของเราแล้ว มันหมดซึ่งความต้องการของเราไปเสียแล้ว แต่แล้วมันยังมีความนำมาซึ่งความรู้สึกที่เราเห็นว่ามันคือความสุขเมื่อนั้นนั่นแหละ จึงจะเข้าขอบข่าย ของการที่เธอต้องละมันซะ ไม่งั้นความยินดีหรือความพอใจคือตัวอวิชชาที่คุณยังเห็นว่ามันเป็นความสุขมันก็ยังคาใจคุณอยู่ แล้ว ใครเขาจะมาบอกคุณไปเถอะ คุณจะมาอยู่กินมันทำไมล่ะมันสกปรกก็สกปรกน่าเกลียดก็น่ารังเกียจกินเข้าไปก็ขี้เหม็นสกปรกคุณจะนั่งกินมันทำไม กูมีความสุขของกูอ่ะมึงจะทำไม ขี้กินขี้ยังมีความสุขเลยขอให้ได้กินเถอะ อย่างนั้น มีเรื่องในพระสูตรก็มี แต่ว่าอันนี้ ไม่ได้ตั้งใจที่จะฟังเป็นเรื่องเป็นราวนะ เอาผ่านๆ จำชื่อเรื่องไม่ได้เราเป็นนิทานนิดหน่อย คือก็เป็นพระราชา เป็นพระราชาเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย เข้าใจว่า คนครัว หาเนื้อไม่ได้ ให้พระราชากินไอ้นี่มั่วนะ ไม่ได้ไปฟัง <laughs> ฮ่าหมอมาเว้ย โอ้ยหมอ แจ๋วจริงเลย <laughs> เอาละเราสบายแล้วล่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ ไปสองธรรมาสก็ชั่วหน่อย นี่เก็บเรื่องพระราชาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวไปฟังให้ถี่ถ้วนสักหน่อย <laughs> หมอจะนาหมอเหนื่อยไหมล่ะ นะฮะ ลงนั่ง นะครับ โมทนาสาธุครับ เรียกเขาพระราชาเขาชอบกินกินไปกินมาคนแม่ครัวก็ไปทำเอาเนื้อคนมาไง ติดใจอร่อย ใครฟังไหมล่ะ อร่อย ทีนี้ก็กินประจำ กินประจำกินนักโทษแรกๆเอาพวกนักโทษที่ต้องตายเอามากิน กินจนหมดนักโทษ นี่ก็หาเรื่องชาวบ้าน คนไหนเกเรหน่อยก็ฆ่ามันก็มากิน อย่างเงี้ย ไอ้นี่ติดรสติดชาติเนี่ย ติดในรสของอาหารอย่างเรียกว่ามันเป็นความสุขของเขาให้ผู้พรรณนายังไงไม่ดียังไง ปุโรหิตจะพูดยังไงแนะนำบอกโทษบอกยังไงก็ไม่ฟัง จนเขาก็ขับออกจากความเป็นพระราชาก็ยังยอม ดีกว่าอดกินเนื้อ เขาไล่ออกจากเมืองไปไปก็ได้แต่เอาพ่อครัวไปด้วย เอาพ่อครัวไปด้วยไปทำอาหารให้แกกินต่อ นี่ อันนี้ก็คือความสุขอันเกิดจากการติดในกามคุณ ติดในรส มันละยาก แต่มันว่าเป็นความสุขนะหมอนะ ยาก แต่ถ้าเราแค่กินแค่ไม่ได้ติดมันเป็นสุขอะไรเราก็กินแค่มันไม่อะไรกินยาก ได้ยินดีด้วยนะจ๊ะ โมทนาบุญทุกคนนะ คือเราไม่เติมเปรี้ยวเติมเค็มแล้วมันกินยาก โมทนาจากแข็งแรงนะจ๊ะ ไม่เลยกันนะโชคดีมีสุขนะ แล้วก็เติมเค็มเติมเปรี้ยวบ้างอ่อนหวานเติมหวานบ้างนะ ไม่เผ็ดหรือเผ็ดน้อยแล้วก็เติมพริกไว้หน่อยอย่างเงี้ย ก็ให้มันกินง่าย ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่เลยนะจ๊ะ แต่ไม่ได้เห็นมันเป็นความสุข แต่อย่างที่พระราชาที่ไหว้ฟังนะติดใจในรสอาหาร รสเนื้อมนุษย์อ่ะ มันโหมันหอมหวานคนมันเคยเป็นยักษ์มาก่อน พอกินของที่เคยกินมันก็ติดใจใช่ไหมล่ะ อย่างนี้ แต่เรื่องเขายาว เอาไว้เดี๋ยวขอไปศึกษาหัดจำสักหน่อย เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟัง จริงมีเรื่องเล่าเยอะ มีเขาถวายหนังสือพระไตรปิฎก ยังว่าจะไปอ่านมาเล่าให้ฟังบ้าง หมอพร้อมเมื่อไหร่ยกมือเลยนะครับ
กลัวไม่ทัน
<laughs> ละก็ละ นิวรณ์ ดูเรื่องจิตสุขนะ เป็นหลัก ถ้าอะไรมันทำให้เราติดในความสุขมันฟุ้ง จิตสุขแล้วมันเกิดความพอใจจิตความสุขไม่ได้มาก็เกิดปฏิฆะ ตัวสุขเนี่ยมันร้ายนัก เรามองเรื่องความสุขอย่างเดียวก็พอถ้าเจอว่าเป็นสุขเมื่อไหร่อย่าไปเชื่อใจมัน เราต้องหาเรื่องประหัตประหารมันนะ อย่างนี้มันหลอกฆ่าเลยทุกข์ชิบหายเลยว่างั้น ว่ามันทุกข์จนไม่มีความสุขเนี่ยมันก็ละไปเอง ไม่ยาก อวิชชาละง่ายจะตาย แนะนำให้แค่ชั่วโมงเดียวเธอก็เป็นอรหันต์กันแล้ว แต่เธอยังไม่อยากเป็นกันเธอกลัวจะไม่ได้จ่ายสตังค์ ยังรวยน้อย อยากรวยเยอะๆก็เลยยังไม่พูดให้ฟัง จะเป็นอรหันต์แล้วยังพอก่อนหลวงพี่พอก่อนเจ้าค่ะ อย่าต่อนะเจ้าค่ะ ยังสงสารสามีอยู่เลยเจ้าค่ะอย่าต่อนะเจ้าค่ะเอาเท่านี้พอแล้ว